Audio Jungle.
ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกาบังพร้อมแล้วกับระบบจองคิวออนไลน์ที่จะทำให้การเข้ามาใช้บริการของท่านสะดวก รวดเร็ว และทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เพียงไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ ท่านสามารถจองคิวล่วงหน้าได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องรอคิวนาน ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมาลงชื่อ ระบบนี้ถูกออกแบบเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทุกคน โดยเฉพาะการร้องเรียน ร้องทุกข์ การขอคำปรึกษา หรือการบริการต่างๆ ของภาครัฐ หลังจากจองคิวแล้ว ท่านจะได้รับข้อความยืนยันพร้อมเลขคิว และสามารถตรวจสอบและสถานะได้ทันที ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกาบังมุ่งพัฒนาการบริการภาครัฐสู่ความทันสมัย เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการที่โปร่งใส รวดเร็ว และใกล้ชิดมากขึ้น จองคิวออนไลน์วันนี้ง่ายๆ สะดวก รวดเร็ว ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกาบัง